จ้า มื้อนี้วันที่ วันที่เท่าไหร่คือเพื่อนๆสิบสี่ค่ะสิบสี่ สิบสี่พฤศจิกายน นี่แหละค่ะ เพื่อนให้ล้อรถเขียว เมื่อวานก็ว่าสิมาคำคำ มื้อนี้ก็รออีกค่ะ รอไปอีกตามเคย แต่ว่าเข้าก็ พอได้อยู่เนาะค่ะ เพื่อนๆ เข้าพอได้อยู่ บ่ทันได้ขอบปานใดแต่ว่าก็เกี่ยวก็ได้ หรือผู้อื่นเพิ่นขอบหลาย ก็ให้ผู้อื่นเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะแบ่งปันกันไป ยายเอริซ ก็มีความสุข กับการถ่ายภาพให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่นี่ล่ะ มีความสุขกับการนำเสนอก็มีความสุขแหละเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าโคกหนองนาของเฮา เฮ็ดจั่งใดก็มีความสุขสองคนตายายนี่ได้ข้าวได้น้ำปีนี้ก็พออยู่พอกิน เนาะค่ะเพื่อนๆพออยู่พอกิน ปลาอยู่สาก็มีพออยู่พอกินสองคนตายายป่นปลาไปแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ป่นปลาไปแต่ละมื้อแต่ละเว็น นี่ล่ะค่ะข้าวก็รอ คือกันค่ะ มีหม่องอจอแอแจะ มีสามหม่องค่ะ แต่หม่องอจอแอแจะหม่องละ หม่องละนิดหน่อยอ่ะหม่องละถังสองถัง จังซี่แหมค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ก็ดีใจภูมิใจ ค่ะเฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ เพราะเขาเป็นลูกชาวนายายเอริซพามวลพาแสบเป็นลูกชาวนา เป็นลูกชาวนาเด้อค่ะ เพื่อนๆค่ะ พ่อแม่เฮ็ดให้เลี้ยงเลี้ยงมาตลอดเว้าไปเว้ามาก็สิดราม่าเนาะค่ะบ่ดราม่าดอก ญาติพี่น้องยายทุกคน เป็นครูเบิดเพราะว่ายายเป็น แม่ยายสิเสียแล้วก็เพิ่นพี่สาวเอามาเลี้ยงจั่งซี้ล่ะค่ะ ลูกพี่สาวเพิ่น เป็นครูเบิดซุคนยายก็เหมือนกับแม่บ้านสมัยนี้เนาะค่ะเนาะ แต่แม่บ้านสมัยก่อนบ่ได้เงินเนาะค่ะ คือว่ามาอยู่นำได้อาศัยกินอยู่ ค่ะเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ มันบ่คือสมัยนี้ ก็คือรอห้านั่นล่ะค่ะ คือราชการ นั่นล่ะค่ะเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก็สาธุบุญทุคุณเนาะเจริญรุ่งเรืองขอให้ทรงพระเจริญเนาะค่ะ สุขหูสุขคนเลย ข้าวนี่ก็เจริญงอกงาม เฮาเฮ็ดพออยู่พอเพียงพอดีพอกิน ตามความพอเพียงของเพิ่นบอกมาเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ ตามความพอเพียงของเพิ่นจักยายเว้าบ่เป็นเนาะ ก็คือว่าเชิดชูความงามความดีล่ะค่ะ ของบรรพบุรุษเฮาที่พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงข้าวเลี้ยง น้ำไว้เลี้ยงตัวเองเนาะค่ะ ถึงบ่มีอิหยังกินข้าวโรยเกลือนี่ก็แซ่บหลายเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ที่รับชม ก็เอาบรรยากาศคือเก่าสวยๆงามๆคือเก่าธรรมชาติหอมๆคือเก่ามาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่ามื้อนี้ก็สวัสดีจ้า